สวัสดีครับ อยู่ช่องกาบนนี้คืออะไรกันแค่เกมมันนะครับไอ้เกมมันคือเกมเอ็มเด้งอำนาจของราชา มันชื่อว่าจอห์นวิเพราะสีผลเดียวกันลักษณะเดียวกันอนิสัยไม่เหมือนกัน ผมว่าที่นี่มาแย่งราชาเฉยๆนะแค่มาแย่งอำนาจเขาเฉยๆ เห็นนะไอเวท โอ้ย พี่สำคัญนะครับ นายไม่รอดในพระราชา มึงอ่อนตายเท่านั้น กี่หังของจะรู้ได้ไงวะ เออคิมุจิลาก่อน เฮ้อเฮ้อเฮ้อไอ้นั่นของฉันเลยมึงอยู่10 ปีไม่เคยออกที่ เฮ้ยเฮ้ยเอาหนังสือมึงแบบ ฮะนี่มันเฮ้ยนี่มัน ฝาแฝดกูดีกว่าฝาแฝดนรกดีกว่ากูจะได้มึงตายนอนไอพี่ชายเฮียกูจะฆ่ามึง มึงว่านะ ขอโทษครับผมไม่ทำอะไรรบกวนคุณนะครับ เฮ้ย ผมเกลียดพระราชามากพระราชาฆ่าเมียผมผมจะฆ่ามันเอ็นมึงว่านะ กูไม่พระราชาที่ฆ่าเมียแก โอ้ยเว้ยไง เออพระราชาเขามีนั่นดื้อสนดื้อนะ <coughs> ราชากินนะครับ ไม่สนใจเลยไม่กิน ทำนี้ได้ไงหัวมีนั่นไหนกูกินนะ เออพระราชามีนั่นเดือสีแดงงดงามอร่อยไหมครับ ท่านฮะไหน อู้กูนะอู้ <coughs> กูมาเลยนะ นางเลยเนี่ยโอ้นางวายครับอร่อยไหมครับ เสร็จละ เอ้ยมึงใครเนี่ยเอ้ยสิงบาของเจ้าเนี่ย อ้าวเฮ้ยฝาแฝดมันยังไงวะ ขอโทษนะครับ จริงเหรอคือได้กูร้องเล่นกูจะฆ่ามึงให้ได้ มึงจะฆ่าฉันเหรอไอ้หนูน้อยคิดผิดแล้ว โถ่เอ้ย พระราชาครับไม่สนใจแล้วอะไรเนี่ย ฮะนี่มึงจะมาฆ่ากูได้ไงวะ ขอโทษครับ มึงไม่รอดแน่นอนกูจะเอาชีวิตมึงให้ได้ มึงว่านะมาเจอคนบ่อยๆว่าให้จะฆ่าฉันอาใช่ไหมเนี่ย พระราชาครับว่ามีนั่นไหนให้ราชากินเนี่ยเออโยนใจก็ได้วะ โอเคเจ้าคนนักขี้เขียวเหรอ ได้ครับ เอากูไม่เอาดีกว่า ทิ้งดีกว่า เอาเกียรติพระราชามาเลย จะไม่จะลาก่อนจะไปเลยขออยู่อันหนังเลย เอ้าเจอเหรอเอ้า โอ้ยเจอเลยจ้ะวะ แม่งเลย ไอ้ไหนของฉันเลิศละก่อนนะฉันเป็นราชาทุกอย่าง ข้าคือราชาผู้ของอำนาจใหญ่ เย่ราชาเอ๋นะไม่น่าคนวะ เย่ไอ้คนนี้อันนี้ขอเป็นอุ่นนะ แล้วให้เราฆ่าดิคือให้อื่นฆ่าดิ นี่อะไรครับไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง นี่มีเรามีผิดนะรู้อ่านง่ายจังวะ เออ อ่านง่ายไงเมื่อก่อนมันเคยฆ่ากูนะ แม่งเอ้ย ไม่พูดว่าหน่อยครับราชา รู้ความตายจะใกล้ง่ายนะคุณนะครับ ว่าได้กินสมุ เอาราชานี่มันเก่งอย่างกูวะ เอาราชาครับแค่ล้อเล่นครับผมไม่ทำอะไรคุณเลย แค่ล้อเล่นเหมือนกันนะครับ <laughs> มึงเล่นเก่งกูแล้วไง ลาก่อนไอ้ราชาเว้น ไม่อย่าพูดมันจีพอนะฉันขี้เกียจพูดแล้ว ราชาเอาหนังเลย เอ้าใส่เป็นกันนี่หว่าแกสีชมพูนี่มันเกย์เนี่ยไอ้เจ้ามันละ เออให้ลองขาดิ ให้ลองขาดิ พี่ชายฉันขอไอ้อันหนังเลยฉันเงินจะหาผู้หญิงมา ฉันไอ้นี่แหละบิ๊กอายซะ ฉันดีใจจะเกิดได้เป็นเนี้ย เออจะขอเสื้อแกนะ โอ้โหเดี๋ยวกันช่วยกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องเฮียคุณจะฆ่ามึงไอ้น้องเวน จังไว้ว่าฉันทานยังไง โอ้ย ฉันจะแก้ไขนานแล้วจะละ ไอ้น้องเวนนี่ คุณจะฆ่ามันอะไรอ่ะ อายุไขแล้วลงขึ้น ฮะอะไรวะ อ้าว โอ้ยว่าชาติไหนอ่ะ อุ้ยของใครเนี่ย ที่แม่งเลย ขอยิงใช้นะครับราชา อ่าฮะจริงเหรอไอ้หน้าโอ้หมาเฮ้ย ได้แค่คิดล้าเฉยๆน่ะ โอ้ยทำอะไรวะ ไม่ก็หัวนี่น่าจะสบายสบายแล้ว ถ้าไม่ยอมง่ายๆแล้ว อันนี้ขออันนี้ไม่เอาดีกว่ามันเจอบ่อยแล้วก็ไม่เอาดีกว่า เอ้านี่มันเก่งนี่หว่า ไม่สนดีไปซะไอ้เจ้าไอ้น้องเวน โอ้โหเก่งนะไอ้น้องนี่ อันนี้กูเจอบ่อยแล้วยังเช่นเกี่ยวอาย ใครเนี่ย ราชาครับขอได้ไหมเออเลยทำอะไรทำเลยทำเบื่อจริงขอเป็น ผัวท่านหน่อยฮะ เอ้าคุณได้เมียเหรอ เวนเอ้ยคุณได้เมียนะครับเอ้ย เอ้ยอะไรวะ เออลูก <laughs> เอาลูกกูแม่งเด็กของนั่งสี่ร้อยแล้วเอ้ย แม่งเอ้ย เดี๋ยวทีวี เดี๋ยว เขาโยนไปทีวีด้วยเหรอ โอ้ อยู่ไหนเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ ฉันไม่เอาดีกว่า กูไม่มีไอ้เมียมัน ไม่เอาดีกว่า ไม่ชอบ มันเป็นผู้ชายเหรอ มันมีลูกอะ เออ มึงพูดอะไรเพื่อนนะ มันจะเกะฉากที่มันที่ไม่เคยเห็นใช่ไหม จะแกะให้หมดเลยครับ เออ จะแกะให้หมดเลย ไอ้ฉากที่เกะยังไม่อยากให้ดูอะ เอ้ย อันนี้ฉากที่เก่งอย่างวะ ดูดิเก่งจริงๆ มึงคนนั้นยังไงวะ มึงเป็นคนนั้นไง เห็นเมื่อกี้เหรอ ไม่เห็นเหรอ กูไม่เห็น ราชาขอเสื้อนะครับ ก็เถอะ อย่าเสียเวลา โอ้ย น้องเวรนี่เอง ไอ้เหี้ย กูได้ยินข่าวมึงแข่งกับผู้ชายน่าขำเหลือเกิน อย่าว่าให้พี่น้องข้านะ เราแกตายซะ อ๋อ ขอโทษก็ได้ อันนี้อีกคนนึง แม่งราคาที่หาย หรือใครนะ อ้อ เอ้ย ไกลเลย กูไม่ชอบนายละ ไปไกลเลย หัวใจจะไม่เอาดิ เฮ้ย อันนี้ขอเอาอันนี้เลย อันนี้น่าจะไหวนะ คนสุดท้าย เฮ้ย อ้า เออ มึงกูนี่ ไปทิ้ง ไม่ชอบมึงกู เฮ้ย กูรักขี้เลย อ้า กูผีอะไร ไอ้ที่นี่พอน่าจดนะ เพราะมันมีอะไรที่พอแล้วครับ อะไรก็จบแล้ว นี่พอแล้ว โอเค เอาไว้ มันจะละ โอเค จะเล่นกันอะไรอีกอันนะครับ บาย